สวัสดีครับ พบกับรายการวิถีพอดีคำครับ ผมนะโมครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปที่วัดโพธิสมภรณ์ครับ วัดโพธิสมภรณ์นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ วัดโพธิสมภรณ์นะครับ ยังเป็นวัดพระอารามหลวงตั้งอยู่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ครับ ซึ่งสร้างในสมัยรัตนโกสินทร์ปลายรัชกาลที่ 5 ครับ แม้ว่าวัดสถานที่แห่งนี้จะอยู่ในตัวจังหวัดนะครับ แต่วัดแห่งนี้ก็เป็นสถานที่เงียบสงบครับ ส่วนรูปปั้นที่ท่านผู้ชมเห็นครับ เป็นพระสายกรรมฐาน เป็นครูบาอาจารย์ของสายหลวงปู่มั่นครับ ลักษณะเด่นของวัดโพธิสมภรณ์ของพระบรมธาตุเจดีย์แห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับความเคารพศรัทธาจากชาวจังหวัดอุดรธานี และได้จัดสร้างขึ้นเพื่อมีวัตถุประสงค์ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และบรรจุคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระบรมอัฐิธาตุของพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต และพระบรมธาตุเจดีย์แบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกัน ที่เก็บเรื่องราว ประวัติศาสตร์ และพระพุทธรูปทองสำริดเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หลวงพ่อพุทธรัศมี มีหน้าตักกว้าง 1.55 เมตร สูง 2.30 เมตร อายุประมาณ 600 ปี สมัยสุโขทัย เป็นพระประธานในพระอุโบสถ และพระประธานองค์นี้ยังมีพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุไว้ในพระเศียรอีกด้วย หลังจากที่เรากราบไหว้พระที่ชั้นหนึ่งแล้ว เราก็จะเดินขึ้นบันไดขึ้นไปชั้นที่2ครับ วันนี้เป็นวันดีของผมอีกวันหนึ่งนะครับ มาวัดสถานที่แห่งนี้บรรยากาศดีครับ ไม่ร้อนนะครับ สำหรับชั้นที่2นะครับ ยังมีการจัดแสดงภาพจิตรกรรมฝาผนัง เรื่องราว ปฏิปทา พระธุดงค์ กรรมฐาน สายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เพื่อแสดงและสะท้อนถึงภาพประวัติศาสตร์ของพระสงฆ์ในวัดโพธิสมภรณ์ที่มุ่งเน้นการศึกษาและการปฏิบัติกรรมฐานอย่างเคร่งครัด สำหรับภาพจิตรกรรมฝาผนังนี้ ผมเชื่อว่าเราชาวพุทธทุกคนเมื่อได้เห็น เมื่อได้ศึกษา จะได้เข้าใจ จะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับธรรมะ และเป็นข้อคิดให้กับเราชาวพุทธคนรุ่นหลังได้ศึกษาและปฏิบัติตาม แนวคิดดีๆ ธรรมะดีๆ จากพระครูบาอาจารย์ ผู้ที่ท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบ สืบต่อกันมา และภายในวัดโพธิสมภรณ์ยังมีพระพุทธรูปศิลาแลง เป็นพระพุทธรูปทรงประทานพร มีความสูงทั้งหมด 95 เซนติเมตร กว้าง 24 เซนติเมตร สมัยลพบุรี อายุประมาณ 1,300 ปี ที่ประดิษฐานอยู่หลังของพระอุโบสถ พระพุทธรูปนี้ชาวเมืองอุดรได้ให้ความเคารพนับถืออย่างมาก และมักจะมีคนเข้ามากราบไหว้ขอพรอยู่เสมอ จนมีอีกชื่อหนึ่งว่า พระขอ ซึ่งหมายถึงว่าหากเราขออะไรแล้ว ก็จะได้สมหวังที่เราปรารถนา และยังมีรอยพระพุทธบาทจำลองทำด้วยศิลาแลง อายุประมาณ 100 ปีเศษ ตั้งอยู่ที่วัดแห่งนี้ด้วยนะครับ และภายในวัดยังมีต้นพระศรีมหาโพธิ์ เป็นต้นโพธิ์ที่รัฐบาลประเทศศรีลังกามอบให้กับรัฐบาลไทยในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี และได้นำมาปลูกไว้ปีพ.ศ. 2494 ถือว่าเป็นต้นโพธิ์ที่นำมาจากประเทศของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่ให้กำเนิดพุทธศาสนา สำหรับทุกท่านที่เปิดเข้ามาชมคลิปนี้ ผมนะโมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในการชมคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ